ช่อง 3 กวาดหนุ่มสายวายเข้าช่องรัวๆล่าสุดเซ็นสัญญาอีกราย หลังมีผลงานกับทางช่อง 3 มาแล้วหลายเรื่อง ในที่สุดนักแสดงหนุ่มสุดฮอต เซ้นต์ ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนาก็ได้เฮ เมื่อทางช่องเรียกตัวไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว โดยบรรยากาศตึกมาลีนนท์มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย มีทั้งหอบช่อดอกไม้และช่อเงินสดมาให้เพียบ ซึ่งที่ส่งมาให้มีทั้งแฟนคลับชาวไทยและต่างประเทศ ส่วนผลงานชิ้นแรกของเซ้นต์ในฐานะนักแสดงช่อง 3 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำเดือนหน้า นอกจากนี้เซ้นต์ยังได้ทวิตข้อความในทวิตเตอร์อีกว่าเหมือนไปโรงเรียนวันแรกเลย เซ้นต์ซุป X Channel 3 #ส่งเซ้นต์ซุปเข้าช่อง CH3